เจ๊แดงก็ได้ทาแป้งรูปแล้วก็ส่องให้ทุกคนเนาะค่ะ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านส่อง
เจ๊แดง
เอานะคะจ้า
เห็นตัวไหนคะ
อ่า
เห็นไหม
เพิ่งจะส่องค่ะเพิ่งจะ
อ๋อเจ๊แดง
ถึงจะ
ลูบแป้งเสร็จ
เจ๊แดงเพิ่งจะส่องเนาะ
ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านเห็นตัวไหนคอมเมนต์มาได้ค่ะเด้อ
มึก
เมื่อกี้ เห็นไหม
มันล่างๆคือ75
อืม
มันลางๆเหรอเจ๊
ท่านผู้ชมดูว่าคือเลขหยังเนาะ
7
คล้ายๆเลข7เนาะ นี่เป็น5หรือเป็น6นี่ล่ะ
47เจ๊
ฮะโอ้ยนี่4 4 7
โอ้ยอยู่ตั้งโดนบ่เห็น
4 7
เดือนสกาวเห็น 47 ป่ะ
4 อยู่ข้างหน้า
นี่ 4 นี่7เลยซัด
ใช่ไหม
4 ใหญ่เลย
เจ้า
ใช่ไหม
ใหญ่เลยปั่น
หัน เอามือออกดู
47
นั่นไว้
เจตรงนี้ข้างล่างเป็น36
จะเห็นหลายๆเนาะ
บ่อันนี้47อันนี้36
47ตัวท้ายนี่เป็นหยัง
โอ้ยอย่าไปมันบ่ซัด
ว่าเป็น5คือ5นี่
โอ้ยขึ้นมา
ที่แรกเห็นว่า5 หรืออยู่คนละมุมบ่
เอาคือซัดแท้ 347
47พุ่นน่ะ
347
โอ้ยเจ๊แดงเห็น 475
เอ้า เมื่อกี้คือมีคนเห็นบ่หันเดี๋ยวเห็นบ่
หรือ 476นี่ล่ะ
นี่
อืม
347นี่
สามสามชัดอยู่
บ่
เออ 34
เอามองคนละมุมบ่เอา
347 อืมมองคนละมุม
เออชัดชัด 347
นี่ เห็นตาเป้านี่เห็น47เลยโอ้
มาลองมุมนี่เนาะ
เลขวันนี้มี7ค่ะท่านผู้ชม
347 นี่เด้ตัวท้ายนี่เป็น6หรือเป็น5นี่ล่ะ
โอ้ เฉียวลายตัวแท้
มามุมนี่
เนาะ เจ๊แดง
4ตัว
เห็นแล้วล่ะงวดนี้เนาะ
เลข 4ตัวตัวนี้เป็นหยัง
ท่านผู้ชมเห็นตัวใดคือกันบ่กับพิจารณาเบิ่งเด้อ มาแตะด่วนบ่เห็นบ่
โทรศัพท์ไผโทรศัพท์มันเนาะแต่ของเจ๊แดงนี่
โอ้ยนี่นี่ขึ้นข้างนี้มาเบิ่งข้างๆนี่พี่
ก็เห็นอยู่ที่แรกเห็น 75น่ะ
เดี๋ยวเขาเบิ้งเบิ้งไหนตัวอะไรนะ
ชัดเลยนี่3นี่
นี่นี่ นี่เดี๋ยวเบิ่งนี่
อืมสาม
4นี่7
โอ้ยมองตาเป้ายังจะมาซัด
สาม
แม่น
ขนาดนี้
อืมอืม
นี่เนาะ
347
347งวดนี่ 3
อัน
347
ตัวตรงเลย
นี้มุมกล้อง
อืม
ตัวนี้สิเป็นตัวหยังหรือว่าเป็นตัวบ่
เลขหัวแม่ไพ่มันอยากแม่น
เจ๊แดงว่ามัน5ก่อนหรือ6นี่ล่ะ
เอาให้คุณ
ตัวนี้ก็เป็น4 4ที่นี่
ให้คุณผู้ชมชมด้วยเนาะเพื่อ
นี่ เอาอยู่มุมนี่สิเป็นตัวใด
เอาไปหาเขา
แต่มุมเจ๊แดงนี่เห็นเป็น4คือ4 9
เจ๊แดงเห็นตัวไหนนะ
คือ4 9นี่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 
สีเก่า
นี่อยู่มุมนี่
สี่หรือสามสี่
4นะมุมมองมุมนี่ ก็ยังเป็น 4อยู่คือเก่าได้เนี่ยนี่
แกมึงดู ยานั่นคือบอก
ตั้งเทิง3 4 7ต่อท้ายด้วย6หรือ 5 ทีนี้เป็น4
ไอ้เข้มอยู่มันจะประกันแค่ข้างหน้าหรือข้างหลังนั่น
4 9ป่ะ
ตอนที่ไหนมันประกันแค่สองคนข้างหน้าสองบ่
ตัวน้อยนะมันตัวน้อย
ตัวหน่อยเนาะ
ตัวน้อย
แต่สี่ตีสี่ชัดอยู่เนาะ
6,000นั่นบ่วันที่28
โอ้ย นี่ล่ะแต่ก่อนก็ออกอยู่นี่ล่ะซ่องอยู่ทางบ้านนะ
เห็นตัวนี้เลย
มึงไปเห็นระบบคลิปมันน่ะ
ว่า
อืม
อันงวดอัน
347นั่นน่ะ
ตั้งแต่ปีกายนี่แม้แต่ปีแล้ว
ตรงๆหั่นน่ะ ใช่เอาซัดๆมาถ้ามันออก347เฮ็ดจังไดนี่นี่
อืม
ทายน้ำ
ข้าง
ชัดอยู่
เพิ่นเนี่ย
ล่างนี่เป็น 49 เด้นี่
ให้มันถือน้ำกันไปเลยมันสิได้ดัง
เป็น49 40 มาส่องให้เพิ่นดู
แอบเอา แอบออก
มาส่อง
นี่ เบิ่งครับ นี่ท่านผู้ชม347 3ตัวตรงๆถ้ามันออกมาเนี่ย
มองด้วยตาเปล่าก็เห็น
46นะคะถูก2ตัวนะคะ 246ก็ถูก46เนาะ
ดัง
พี่เขาก็เหมือนแบบสื่อสัมผัสได้เนาะ
จ้ะ
สื่อได้
เรียกมาดูเรียกมาถามได้
อ๋อ
วันนี้มาเส้นไหว้ เจ้าแม่ผีเรือล่มนะครับผู้ที่โชคดี นะครับ
347
ก็มีคนถูกเรื่อยๆนะครับ
เอียง
ท่านผู้ชมนะครับก็บางท่านก็มาถูกมา สัมผัสก็ถึงเวลาก็จะมาเส้นไหว้นะครับที่ผีเรือล่มนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับบางท่านก็ถูกก็มา
ปัญหาเลขออกมันดังเลย
เส้นไหว้
หัวเรือลำที่หนึ่งไม่ใช่ไม่สด
หมูวางไว้ก่อนแล้ว พี่หมูวางไว้ก่อนเดี๋ยวมาทำตรงนี้ก่อน
ไม่ขึ้นสัตว์
ป้ามา
มองเลยกล่องมาทำออกตามตัวตรงเข้า
จ้ะ
อาหารถอดรองเท้า
คุณจะไปติดตาม
เราเอามายัง
เนาะ
จ้ะ
ติดกดไปจักรอยอยู่ สิบ่เห็นถามเจ๊แดงเจ๊แดงเห็นบ่บ่ท่านนี่เห็นอยู่ว่าสั่นเฮาเลี้ยวมาเอ้าสามนี่เด็กสี่เจ็ดเจ๊หันดอกมันนี่สามเลยมาขึ้นสัตว์
สามตัว
เนาะ
สาธุสาธุ
สัตว์อีหลีดิเนาะ อันว่าเขียนออกก็บ่แม่น อยู่หัวเรือ ผู้คนคือฮาที่วัดผีเรือล่มเรือลำที่หนึ่งให้เลขสามตัวตรง
เจ๊มาจากทางไหนครับเนี่ย
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดโอมาไกลเนาะ
ร้อยเอ็ดกับอุดร
อุดรเพิ่งกลับมาจาก
อุดรมา
อุดร
กลับ
จากสร้างคอมค่ะสร้างคอ้ม
โอ
เอากลับมาได้มาเนี่ย
น่าจะ
กด
พี่เหรอ
สว่าง
เขาไม่ให้กลับเขาบอกว่าเขากลับ
พี่ใช่ไหม
โอกักตัวไว้บ่
ไอ้ที่มากักเขา
พี่เหมือนไอ้
วันเมื่อกี้ว่าจุดถูกสี่ได้สี่สี่หก
เอาที่นี่ก็พอแล้วค่ะ
บอก
เอาป่ะ
งวดก่อนถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ถูกเลขตัวไหนงวดก่อนฮะ
46ค่ะ
46วันนี้ก็เลยมาได้มาทำบุญ
จ้า
มาเส้นไหว้อ๋อวันนี้ได้ยังครับงวดนี้
ยังค่ะ
สาธุสาธุงวดนี้ก็ให้ได้สัก3ตัว
สวัสดีค่ะ
มาจากร้อยเอ็ดมาจากอุดรนะครับมาไกล
กำลังโอ้มาจากร้อย
ไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ
เอ็ดมานำกันจะคนค่ะ
มาสี่คนครึ่ง
โชคดีว่าค่ะงวดบ่
ได้180,000นะ
โอ้ได้เป็นแสนเลยนะ
แสนแปดแปด งวดนี้ได้เหรอยัง
ดีงวดที่ผ่าน
อืม
งวดนี้ยังไม่ได้กำลังจะไปเอาค่ะ
มานะคะท่านผู้ชม
ยังไม่ได้ขอเลยดิ
ได้ขอไหว้ก่อน
เพิ่นมาเนาะเจ๊แดงแต่ข้าเป็นรูปอยู่ ไปค่ะเป็นรูปน้ำกันแล้วค่ะเนาะ อันนี้
เขามาเขียนไว้เขาเขียนแล้วมันทำถือมันจะออก08ดีของเขา
ลดลงมาแต้มหนึ่งเนาะ
วันนี้เจ๊แดงซื้อเลขนะครับ
เนี่ยค่ะ
เจ๊ซื้อเลขตัวไหนฮะ
247ค่ะ
247ที่เป็นลูกเจอ
เอ้า
347บ่มีเฮาก็247เพื่อลดลงมาหนึ่งแต้ม
อ๋อ
นี่ค่ะ
เจ๊แดงซื้อตัวใด
247ค่ะ
เจ๊โอเค
247 ตั้งใจจะซื้อเลขไหนนะเจ๊
ก็เห็นตน347กับ2นี่ละงามเดียวจังได้ก็ถูกแน่นอน เนาะค่ะ247
247แต่เห็น347เนาะ
จ้า
รวยๆนะคะเจ๊แดงวันนี้เด้อ
3 บ่มีเฮาเอา2นี่ละเพิ่นให้เฮาตัวนี้ละรางวัลที่หนึ่ง ผีเรือล่มเฮาสิได้คึกคักเนาะค่ะท่านผู้ชม
สาธุให้เจ๊แดงถึงเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อเจ๊แดงเด้อ
สาธุ 247ค่ะ247เจ้าแม่ผีเรือล่มให้โชคแล้ว 347
3
ค่ะ
บ่มีเฮาเก่า
347 247
2นี่แหละรางวัลที่หนึ่ง
เอาให้เจ๊แดงปังๆเด้อวันนี้เด้อค่ะเด้อ
ตอนนี้เอาในไว้ในกระเป๋าแล้วฮะตอนนี้
เข้ากระเป๋าแล้วค่ะ
<laughs> ไปไว้ใต้หมอนก่อนหวยออกนะฮะเจ๊แดง
เข้ากระเป๋าแล้วค่ะ
อันนั้นซ่องยังเนาะอันนั้น
เข้ากระเป๋าแล้วออกแน่นอน
มันซ่องยังหัน
จับ
ขุมทรัพย์พญานาคครับ
เอานี่บ่
เงินจับทองอยู่ทางนี้
ครับผม
จับเงินจับทอง
ช่องขุมทรัพย์พญานาค
จับลอตเตอรี่ไว้
งวดนี้ถ้าเจ๊แดงถูกก็จะเป็นงวดที่3ค่ะ
งวดที่ 3
แอดอาจได้ตัวนี้มา
อีหยังครับนั่น
จับเงินจับทองค่ะ
โอ้จับเงินจับทอง
จ้ะ
อ๋อ
เอาคุม
ได้
บอกเอาเพิ่นอยู่นี่
อยู่นี่เองฮะ
มันอยู่นี่ละ
อ๋อ
เอาเจ้าของเงินบ่เอาว่างไว้เลยเด้อหาย
ช่อง
เออที่เอาดอก
ได้อนั่นเงิน
ครับ ครับนี่ก็ ผีละล่มนะครับวันนี้ก็คลึกครื้นอยู่นะครับวันนี้ เจกงครับ เจอิง
เห็นไหมล่ะ
มองไม่เป็นหรอก
หนึ่งเราไม่กล้าบอกหรอกเพราะว่าเดี๋ยวไม่ถูกเดี๋ยวมัน เนาะ
ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่ะพี่
ถามพี่เขาถูก3 งวดแล้วน่ะพี่ชุดน่ะ
อืม
ไผ
เก้า
เดี๋ยวสกาวถึงเครื่องงวด
ถูกทุกงวดไม่ใช่ถูก3งวด
แกก็สมควรถูกอยู่หรอกแกตะเวนหา
เนาะงานอยู่
อ๋อตัวเองหาทุกที่
ค่าน้ำมันแกพอดีแหละ
เป็นสะพานบุญ จ้ะเนาะเออเลี้ยงลูกสาม
เขา ให้48
เขาให้ 48 อ๋อ
ข้างบน
นี่บ่ค่ะ
48บนใช่ไหมคะ
8บน
548
เอากระเท้า
548 อ๋อ
แต่ว่าข้างล่างหนูไม่ขอบอกแล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเอากับเจ้าอื่นเนาะเจ้า
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไร
ค่ะค่ะ
อื่นเจ้าอื่นเขาให้
เลขอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยนะ
นี่นะคะคุณพี่ก็มาเซ่นไหว้เสร็จก็มองเห็นเป็น548นะคะท่านผู้ชม
548
ใกล้ๆกันกับของเฮาเลย
ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะ
548
นี่ 247
คะเผื่อว่า
ก็
จะมีโชคไปกับคุณพี่นะคะ
ใกล้กันเนาะ
อะไรเนี่ย ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
มันเห็น
เพิ่นเห็น548นะครับผู้โชคดีได้ ถูกเป็นแสนนะครับ
548โอ้แต่จดตุกสันติคลิก
548ครับ ท่านผู้ชมนะครับก็หัวเรือนะฮะที่ผู้ที่เคยโชคดีนะฮะ ก็วันนี้ก็มาได้548นะครับก็เลข ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ
อยากถูกไปกับคุณพี่ด้วยค่ะจุดเอาไว้ค่ะป้าค่ะ
ดวงกำลังขึ้นนะตอนนี้อาศัยดวงครับ ผมมากับดวงคนอื่นขอส่องหน่อยนะ ขอส่องหน่อยเนาะนี่นะฮะ ผู้ที่เคยโชคดีงวดที่ผ่านมานะฮะถูกเป็นแสนนะครับ ถูกเท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่ครับ
180,000
180,000
แล้วซื้อบ้านเราไม่ได้
อ๋อไปซื้อไต้หวัน
ไปซื้อไต้หวัน บ้านเรามันไม่รู้ว่ามันหวยดังอะไรยังไงไม่รู้ แต่เรามาถึงกี่ทุ่มวะป้าวันนั้น4 ทุ่ม
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณพี่ผู้โชคดี
วัดนี่เงียบมากใช่
งวดที่ผ่านมาก็ถูก180,000นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็มองเห็นเป็น548นะคะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าจะมีโชคไปกับคุณพี่นะคะค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
อันนี้งวดใหม่ใช่ไหม
ครับ ท่านผู้ชมนะครับก็เลขก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางเดี๋ยวไปถาม เดือนสกาวนิดนึงครับสวัสดีครับเดือนสกาวครับทักทายในก็จะ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาถึงสุรินทร์เป็นไงบ้างครับมาถึงสุรินทร์
ค่ะอากาศดีบรรยากาศดีค่ะหนีโควิดจากใน
บรรยากาศ
แถวแถวบ้านมาพีค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรแล้วทีนี้มันอากาศร้อนแล้วก็อยู่ใกล้ภูเขาไม่น่าจะ
เนาะ เนาะ
เป็นอะไรอะ
ค่ะ
วันนี้ได้เลขตัวไหนครับผีละล่มเมื่อสักครู่นี้
ที่ลูกอยู่ในไพ่เห็นหกหานะคะ
65
หกหาค่ะซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ค่ะ
เอามาโชว์หน่อยได้ไหม
ลอตเตอรี่อยู่ในรถค่ะซื้อแล้วค่ะซื้อแล้ว
อ๋อ ไม่เคยคิดว่าเลขทะเบียนรถจะที่มาจากใกล้เคียงไหม3773แล้ว
ซื้อไว้แล้วค่ะซื้อหลักไว้แล้วค่ะทะเบียนรถเดือนสกาวซื้อทุกงวดนะ
ซื้อไปแล้วใช่ไหม อ๋อ
ผู้ชายก็บอก
เลขสวยเลขสวย
พอเปียกบอก37เด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวจะไปเนิน400ต่อเนาะ
ค่ะเดี๋ยวตามกันไปเนาะ
ตามกันไปเนิน400 จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณเดือนสกาวมากครับเห็นตัวจริงแล้วครับตอนนี้ ครับเห็นตัวจริงก็ งามเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะสวยพร้อม
โอ้โหดูฮะ
บ่พร้อมเด้อบ่พร้อมค่ะบ่พร้อม
แต่ว่าเสียงอาจจะแข็งๆนิดนึงแต่น่านิสัยดีครับนิสัยดีมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถูกเลขประมาณ12 ล้านคงจะแบ่งอยู่นะครับนิสัยดีครับแบ่งแน่นอนครับ
แบงค่ะแบงค่ะโอ้ค่ะค่ะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับก็ วันนี้ก็ เลข ผีเรือล่มนะครับแล้วก็วันนี้ได้พบปะกับเจ๊แดงคนเดิมแล้วก็เดือนสกาวแล้วก็ ช่องมณีรัตน์ละอองนะครับก็หลายๆช่องมาอยู่ด้วยกันนะครับ ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ทิศพันธ์ชาแนลนะครับมาอยู่ด้วยกันเยอะแยะเลยครับวันนี้ก็มาได้มาเจอกัน ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากอย่าลืมติดตามกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจนะครับเพื่อที่จะไปหาเลขหาโชคหาลาภให้คุณผู้ชมมาฝากคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้ขอหยุด แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆสวัสดีครับผมเดี๋ยวจะไปที่เนิน400ต่อครับสวัสดีครับผม